เร็วดิ
อันนี้ของหนูใช่ไหมพี่
ไปเถอะ
เร็วดิ เว้ยพวกไปนู่นแล้วอ่ะ มาดิ เฮ้ยเชือกมาทางนี้ ใครมีหน้าอกบ้างวะ
ระวังกระโปรงหลุดนะเนนาเรีย
เฮ้ยถอดรองเท้าดิถอดรองเท้าดิ
จริงสิ
เฮ้ย มา
เดินไปสิเดินไปสิ
กางเกงโมตาดด้วยอะใหม่โมตาดด้วยอะ เฮ้ยต่อได้ยังอะ แจ้งรองเท้า ไปอีกเดินเท้าแล้วสายรองเท้าสายรองเท้า
ถอดกางเกงในด้วย
ช่วยรักเลยมันยังไม่ตื่น เอาเลยเอาเลย
ระวังหลุดระวังหลุดถ้ามันได้ก็พอละ
เฮ้ยของมีค่า
เร็วเร็ว ต่อนะต้องให้ต่อนะ
สายอย่าเพิ่ง
โอ้ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ ลงทุนขนาดนี้เลย
กูอยากถ่าย เดี๋ยว
เนี่ยโอ้โห สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เสร็จยัง เดี๋ยว แกดิ พี่ไม่แก้นั้นด้วยอ่ะ
โอ้โหยาวยาวยาวโอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โห โอ้โห ไปถึงไหนไปถึงไหนโอ้ โอ้ สุดยอดสุดยอดผู้หญิงเอาด้วยเหรอผู้หญิงเอาด้วยเหรอ
ไม่บอก
โอ้โห
ถ่ายวิดีโอมาเลย
สองแล้วสองแล้วเร็ว
บอยไปนี่
เร็ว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 
สองแล้วมันจะหนึ่งอะ
อะไรจะขนาดนั้น
อย่าไป มันไม่ไกล
เร็วเร็วสิเร็วเร็วสิ ต่อเวลาให้โอ้โห เออ เอาเอาเอาลงมึงเอา โอ้โหเฮ้ยต่อไปเร็ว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 
หมดเวลาแล้วมั้ง
เอา ไออนุบาล ออกไป หมดเวลาใครยาวกว่า ใครยาวกว่า
กลุ่มนี้ครับ
อ้าวต่อไปฟังกันอย่าเพิ่ง ต่อไปฟังกติกา ให้กลับไปสภาพเดิมเร็วที่สุดกลุ่มไหนช้าโดน โดน เร็วเร็วนี่ของใครเร็ว เร็วเร็วโอ้โหมีไปเช็คด้วยโอ้โห ชั่วมากๆเร็วเร็วเร็วเอาเสื้อใครเร็ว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  ใส่ด้วยใส่ด้วย โอ้โห เร็ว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 ใส่ด้วยใส่ด้วยโอ้โห